ตื่นเต้นมาก
ตบมือให้น้องนัทหน่อยนะครับ ไหนดูป้ายไฟแฟนเพลงน้องนัทหน่อยไหมครับ
อ่า อ๋อไม่มีครับไม่มีคงงดป้ายไฟนะครับเป็นช่วงประหยัดพลังงานเพื่อโลกครับผม
โอ้
ครับก็
สั่งได้
วันนี้นะครับตื่นเต้นมากๆจริงนะครับแล้วก็รู้สึกดีใจเป็นพิเศษด้วยนะครับ
ครับ
นอกจากที่ดีใจที่จะได้มาขึ้นคอนเสิร์ต อี ที ซี แล้วเนี่ยที่ดีใจเป็นพิเศษเพราะว่าถ้าใครได้ดูตอนที่เราไปเดินสายโปรโมทกันนะครับพี่ๆอี
ใช่
ที ซี เขาพูดไว้ว่าสิ่งที่เขาทำกับนัทเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยทำกับ guest คนไหนมาก่อนเลย
ถูกต้อง
แล้วเราก็ตื่นเต้นมากที่จะได้รับเกียรตินั้น
ครับ
และเมื่อเรารู้ว่าเกียรตินั้นคือการทอดทิ้งเราให้อยู่คนเดียวบนเวทีร้องอยู่คนเดียวเล่นอยู่คนเดียว
แล้ว ฝึกไงท้าทายท้าทาย
ผมรู้สึกพิเศษมากเลยพี่ <laughs> ก็ดีดีครับดีครับก็ วันนี้ อยากจะมาคิดบัญชี อี ที ซี นิดนึงนะครับเนื่องจาก อี ที ซี เนี่ยทำให้ผมร้องไห้ไปหลายแมะมากในชีวิตนี้นะครับต้องต้องบอกตามตรงบอกจริงๆจริงไหมครับจริงไหมครับ อ่า มีใครเคยเป็นเหมือนผมบ้างผมเคยขับรถ ขับขับขับอยู่แล้วเพลง อี ที ซี ขึ้นมาซึ่งตอนนั้นเป็นครั้งแรกที่ได้ยินถึงกับต้องหยุดรถอ่ะ หยุดรถข้างทางแล้วก็ฟังแบบตั้งใจฟังทุกคำจริงๆพี่คืออันนี้นี่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่า
เพลงอะไรเพลงอะไรครับเพลงอะไร
ก็เพลงเพลงเธอคือใครครับเธอคือใครตอนนั้นมันโดนกับชีวิตมากครับ อืม โดนโดนโดนหลายคนแต่วันนี้ยังไม่ร้องครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะร้องไห้แล้วร้องออกไม่ออกนะครับวันนี้ไม่ร้องเพลงนี้แต่วันนี้ขอคิดบัญชีพี่ด้วยกันผมขอยืมคนดูพี่แล้วกันเพิ่มผมขอยูยืมคนดูเอ้ยยืมแฟนๆ อี ที ซี แป๊บหนึ่ง
ได้ไม่ต้องไม่ต้องแย่งพูดไม่มีใครรู้พี่นั่งเลย
เพราะว่า ไม่พี่คือคือว่า
ไม่มีใครดูดู
เออ guest guest มันมีสี่คนไงเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะแบบว่าแย่งเวลาเขานานเกินไปผมเลยรีบพูดรีบพูดรีบพูดเพราะว่ามันมีความในใจเยอะมากครับเยอะมากจริง
รู้
<laughs> ก็วันนี้ขอยืมแฟนๆ อี ที ซี นะครับ อยากจะอยากจะรู้ความรู้สึกเพราะว่าผมยังไม่เคยมีคอนเสิร์ตใหญ่ที่คนดูแบบเยอะขนาดนี้วันนี้นี่กี่พันครับเนี่ย
ประมาณ
ห้าพันหกพัน
เกือบหกพันหกพันนะครับ
หกพัน สุดยอดจริงๆนะครับผมอยากจะ
เหลือแค่นี้นะครับขอบคุณทุกคนมาก
อยากจะรู้ความรู้สึกว่า เวลาที่คนเยอะขนาดนี้เขาร้องเพลงเรากลับมาแล้วมันเป็นยังไงพี่ พี่พี่ช่วยผมได้ปะ พี่ร้องเพลงผมได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะซื้อให้ อ๋อใส่เอียร์ไม่ได้ยินครับ เทคสองเมื่อกี้คุณไม่เห็นกัน
คิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงฉันไหม ขอ
พอพอพอแล้วพี่ แค่แค่นี้ก็ แค่นี้ก็ฟินมากแล้วครับ สุดยอดสุดยอด รอผมนะครับอีกหลายปีหน่อยของผมนะครับ
รับรองครับรับรอง
ครับอ่ะ
สิบปีไม่เกินสิบปี
ก็ ดีใจนะครับที่เมื่อกี้ทุกคนตอบมาดังๆนะครับไม่ใช่นาทีเงียบงันนะครับก็ ครับไหนๆเราพูดถึงนาทีเงียบงันไปแล้วนะครับ วันนี้เราไม่ร้องนาทีเงียบงัน แต่วันนี้ไหนๆมาเวทีของ อี ที ซี นะครับ เราจะร้องนาทีของ อี ที ซี
นาที
มา